โอเคท่านผู้ชม <laughs> เราจะทำการรอให้เส้นมันผะอืดผะอมตัวเองก่อนนะ <laughs> เออ กินร้อนกินเย็นกินยังไงไม่รู้ครับ ถ้ามันสะอึกสะอากตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แป๊บนึงแป๊บแป๊บ I'm so hot แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เรื่อง ผมให้เดานะครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เวิ่นเว้อ Channel นะครับ So hot ครับเราได้สินค้าใหม่จากบริษัทนิรินมานะ ขอบคุณนะครับสินค้าดีๆจาก สินค้านำเข้า by นิรินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะท่านผู้ชม สินค้าก็ดีมากๆเลยนะบริษัทนิรินเนี่ย สั่งได้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ไม่รู้นะผมเอาอะไรมาซุกซ่อนอยู่ตรงนี้ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์จากนิรินมานะท่านผู้ชม เป็นมาม่านะครับ ไม่รู้มาเลเซียอินโดนีเซียหรือว่าเวียดนาม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาตามชื่อก่อนนะ Spicy มิเบอร์แบนะครับ อ่านผิดก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคมันมีสองด้านนะโอเคดูนะ I'm hot นะครับ hot hot แปลว่าอะไร ไม่รู้ <laughs> I'm cool ให้ให้ผมเดานะคือ ฝั่งนี้กินร้อนฝั่งนี้กินเย็นคือคุณจะกินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้นะครับ การกินก็ง่ายๆเลยเปิดฝาใส่น้ำร้อนซุกซ่าวขันล็อกขันล็อกขันล็อก <laughs> อืม
Okay.
แค่นี้แหละง่ายๆเลยแต่ข้างในผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอเค ผมต้องการแกะนะครับ แกะก่อนโอ้พระเจ้า มันมาแล้ว ข้างในจะมีโอ้ my god ไข่เหรอ นึกว่าไข่อึ่งอ่าง <laughs> ไม่ใช่เนี่ย อันนี้คือนี่แหละมั้งเนี่ยไอเม็ดกลมๆเนี่ยนะ อ๋อนี่ไงคุณผู้ชม มีกล้องดูดให้ด้วยเออ <laughs> เอาไว้ดูดละมั้งเนี่ยโอเคมีปากเออช้อนส้อม <laughs> ปากภาษาเนี้ยครับคืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ มีเครื่องปรุงให้สองอย่างนะ ผมไม่เคยกินเลยเนี่ยเออ แล้วก็นี่แหละ น้ำร้อนใส่ ใส่ไข่ไข่อึ่งอ่าง <laughs> ก็ปรุงไปเดี๋ยวเราทำการปรุงนะครับ วันนี้มารวบๆเลยค่ำแล้ว <laughs> หนาวด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคท่านผู้ชม <laughs> เราจะทำการรอให้เส้นมันผะอืดผะอมตัวเองก่อนนะ เออ กินร้อนกินเย็นกินยังไงไม่รู้ครับ ถ้ามันสะอึกสะอากตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บ โอเคครับท่านผู้ชมผมตื่นเต้นมากเลยผมที่จะได้ลองอะไรแบบนี้นะครับ มันมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะท่านผู้ชมผมไม่เคยกินมาก่อนอืม หลังจากที่เช่นมาม่าอืดตัวได้ที่นะครับ อันดับแรกเลยมันบอกว่าดูนะ I'm so hot แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เรื่อง ผมให้เดานะสีแดงคือความร้อนแรงครับ ใส่ไปก่อนเลยปั๊บ อ้าวทำไมไม่โอ้ ผมว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน โอ้สาบเหม็น อืม มันสาบเหม็นอะไรเนี่ย น้ำจิ้มบ๊วยหรือเปล่า โอ้ my god พระเจ้าซาร่า ผมทำการกลครับ โอ้ ขอบคุณสินค้าดีๆจากนิรินนะครับ อืม แป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมคนเรียบร้อยนะครับ ความหอมนี้คืออะไรท่านผู้ชมตั้งดังจัดจัด <laughs> ผมว่ามันยังไม่สุดว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันยังไม่สุดครับ <laughs> มิติใหม่แห่งการกินมาม่านะครับท่านผู้ชม โอเคผงอะไรไม่รู้ขาวๆนะใส่เข้าไป คน คนก่อนอ๋อนี่ไงผมว่าแล้วแล้วก็เอามาจุ่มนี่ เปลี่ยนสีกระทันหันเหมือนสีชาไข่มุกแล้วท่านผู้ชม <laughs> และไฮไลท์ของเนี้ครับไข่อึ่งอ่างท่านผู้ชมไม่ใช่ เป็นไข่มุกจาก อะไรนะมาเลเซียอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ไกไต้หวันไต้หลีอะไรไม่รู้ <laughs> อันยองฮาไซโย อุ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ อืมใส่ไป โอ้อะไรเนี่ยเสด็จมา <laughs> โอ้พระเจ้า ผมไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลยถ้าไม่มีนิรินนี่ผมไม่รู้เลยนะว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวเนี่ยเออ ฝากไว้ก่อน โอเคท่านผู้ชม มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะเอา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 ตากล้อง อ๋อ เดี๋ยวไข่มุกโอ้ไข่มุกหายครับโอ้ถ้าอยากได้ไข่มุกไปร้านชานมนะเยอะแยะ อืมโอเค เดี๋ยวนี้ผมทำการหยิบ มาม่าชาไข่มุก ดู ความหอมนี้ท่านได้แต่ไรมาตั้งดังจัดจัด อืม อืม เดี๋ยว ยังไม่สุด อืม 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 อืมนะเส้นมาม่าขำเยี่ยว ต่อไปท่านผู้ชม เดี๋ยวอธิบายกินร้อน มันก็เหมือนเรากินมาม่านะแต่รสชาติมันเหมือน ชาไข่มุกอ่ะ โอ้มันแปลกใหม่มากเลยซาร่า มิติใหม่ ที่เราคู่ควร <laughs> อ่ะโอเค ไอ้สุดมันบอกกินร้อนกินเย็นดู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  อืม โอ้พระเจ้าโอ้ล้นล้นโอ้ให้ตายเถอะทำไมให้มาเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมโอ้พระเจ้า มันเกิดมาสิ่งนี้ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โอ้ อืม อืมโอเค ดูดก่อน อ่ะ โอ้อุซี่เอาอะไรมาเนี่ย ผมขอชิมไข่มุกก่อนนะท่านผู้ชม อืม โอเค อยากให้ลองมากๆเลยนะมาม่าชานมไข่มุก โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับขอบคุณบริษัทนิริน นะอิมพอร์ต ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่รู้ <laughs> จะเอาอะไรมารีวิวนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับ อืมหน้าตามันก็ประมาณนี้นะแต่มันก็โอเคนะผู้ชม ถ้าใครอยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าหา อะไรไว้ เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้สิ้นปีนี้นะบริษัทเขามีทุกอย่างนะครับ เออไอกดไลค์กดแชร์กดอะไรเดี๋ยวก็ทักไปเลยนะอือหือเดี๋ยวก่อนขออีกทีว่ะ <laughs> ไม่สุด เออกินเย็นกินเย็นโอเคกว่า เจ้า โอเคครับท่านผู้ชม Spicy มีโมบ้านะ I'm hot ร้อนมากเลย Spicy มีโบบ้า I'm cool หัวเราะทำไมโอ้จะบ้าตาย <laughs> อ่า มามีมามี่ บ้านเราเรียกมาม่าโอเคผลิตจากที่ไหนไม่รู้โอเคแต่ที่รู้ฝากกดไลค์กด subscribe หากท่าน คิดถึงเราเราจะกลับมาบ่อยๆนะครับอืมอย่าลืมนิรินนะ สนใจก็เข้าไปหาเขาได้เลย รับรองตอบแชทไวส่งของไว รับประกันความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อะไรเนี่ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ยไม่ได้รีวิวนานตื่นเต้นนะครับโอเคท่านผู้ชมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะมันค่ำแล้ว รับรองช่วงนี้หนาวนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เวิ่นเว้อ Channel นะครับเราจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย